ขนมมันม่วงทำยังไงให้อร่อยนะตัวเอง สูตรนี้นะคะ ส่วนผสมไม่กี่อย่างแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ รสชาติของเขานะคือเขาบอกเลยว่าหอมอร่อย รสชาติคล้ายๆ ขนมดอกดินเคยกินกันไหมคะเอามาเริ่มทำกันเลย ใช้มันม่วงนะคะ 750 กรัมเราเอาไปต้มกันเลยนะคะ เพื่อนๆต้องการความรวดเร็ว พอมันสุกปุ๊บเราจะเอามายีค่ะ ใช้ส้อมยีขณะที่เขาร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม เกลือ 2 ช้อนชานะคะ เพราะที่ใส่เข้าไปตอนนี้เพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะคะ น้ำตาลของเราก็จะได้ละลายง่ายๆคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันได้ง่ายๆอะค่ะ และทีนี้พอเขาเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราจะมาเตรียมส่วนของแป้งค่ะ ใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 7 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 7 ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างละประมาณ 50 กรัมคลุกเคล้า 3 แป้งนี้ให้เข้ากันก่อน แล้วเราก็เอาแป้งมาใส่ ในมันที่เรายีไว้ตะกี้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ พอเขาเริ่มเข้ากันได้แล้วเราจะใส่กะทิไปทั้งหมด 250 กรัม แต่ค่อยๆใส่ค่อยๆแบ่งใส่กันไปนะ อย่าใส่พรวดพลาด อันนี้ก็นวดไปจนหมดผงแป้งก่อน อันนี้เขาไม่ร้อนแล้วนะตัวเอง พอที่จะนวดได้แล้วก็เอามือนวดนวดเขาค่ะ พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ นะคะ ใส่กะทิไปทั้งหมดเลย แล้วก็จะตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยนะคะ 150 กรัม หรือถ้าใครมีมะพร้าวอ่อนก็ใส่มะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่มะพร้าวอ่อนก็ประมาณ 300 กรัมอะค่ะ อันนี้วันนี้หามะพร้าวอ่อนไม่ได้นะคะ กุ้งก็ใส่เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยไปคลุกเคล้าทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยค่ะตัวเอง ทีนี้เราเตรียมไปตั้งหม้อซึ้งกันได้เลยนะคะ เราจะนึ่งกันเลยนะคะ นึ่งไฟกลางค่อนแรงนะคะ จะใส่ในถ้วยตะไลเลยนะตัวเอง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ใบตองก็ได้นะ แต่ว่า ขอแนะนำให้เอามันเอาไปนึ่งนะคะ ถ้าต้มแล้วมันจะแฉะแบบนี้มันจะห่อไม่ได้นะคะวันนี้กุ้งก็นึ่งไฟกลางค่อนแรงประมาณ 20 นาทีนะคะ พอครบ 20 นาทีปุ๊บเราก็เปิดฝาซึ้งดูว่าวิธีเช็คขนมสุกนะคะ เอาไม้จิ้มดูถ้าไม่มีอะไรติดไม้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าขนมสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็เอามาพักให้เย็นสนิทเลยนะคะ วันนี้ได้ขนมทั้งหมด 43 ถ้วยนะ ขอบอกเลยว่า อร่อยหอมนะคะ หอมน้ำตาลมะพร้าว หอมมันม่วง วิธีแกะนะ ก็ค่อยๆแซะเขาแบบนี้ค่ะ รอให้ขนมเย็นก่อนนะ ให้เย็นสนิทเลยค่อยแซะค่ะ ขอบอกเลยว่าอร่อยเหมือนขนมดอกดินนะตัวเอง รสชาติประมาณอย่างนั้นเลยอะทำง่าย อร่อยไม่หวานมาก หอมมากๆค่ะ